วันที่สามของเซิร์ฟเวอร์หกสามหกมีอะไรบ้างไปดูกันเลย อย่างแรกก็รับตั๋วดำย้อนหลังก่อน แล้วตอนนี้เรามีตั๋วแดงอยู่สิบสามใบและตั๋วม่วงหนึ่งใบ ไปจัดตั๋วแดงสิบใบไปก่อน ไซตามะ ชาร์จ เปี้ยง อุกกาบาตสีม่วง เกลือฮะ มาฮะ ตั๋วม่วงต่อเลย หวังว่าจะได้สีทองนะ ข้ามเลยดีกว่า ไอ้ค้าง เอ้ย เอ้ย โอ้ สีม่วงนะครับ Hammerhead แลกได้เพิ่มอีกหนึ่งใบนะ มา สุ่มอีกใบ จัดเลย มา คราวนี้จะได้หรือเปล่า ข้ามไปเลย กดดิ โอ้ มูเมงไรเดอร์ ขอเวลาแค่ quest สักครู่นะครับ โอเค เรียบร้อย มา เวลขึ้นเป็นสามสิบเจ็ดนะ ซึ่งวันนี้มี plan ว่าจะทำให้เวลสี่สิบนะครับผม เพื่อที่จะฟาร์มของม่วงนะ แพ็คนี้เราก็จัดไปเลยนะครับ สามแพ็คพันเพชร มา ตอนนี้เรามีพลังงานอยู่เก้าร้อยนะ แล้วก็ป่องม่วงอยู่เจ็ดร้อย โอเค ขอเวลาไปผ่านพลังงาน เพื่อให้เวลเราขึ้นสี่สิบโดยเร็วนะครับ โอเคฮะ ผ่านพลังงานเสร็จแล้ว แต่ว่าเวลเรายังสามสิบเก้าอยู่นะ ยังไม่สี่สิบ ซึ่งตอนนี้ผมทำการไปซื้อแพ็คนี้มานะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ซึ่งทำให้เราข้ามโฆษณาได้นะ ซึ่งทำให้เราดูโฆษณาเอาพลังงานฟรีได้เร็วมากขึ้น แล้วก็ได้เพชรทุกวันนะครับผม มา ซึ่งตอนนี้มีตั๋วแดงอยู่สิบใบ มาจัดสักหน่อย มาดิ ชาร์จ ไอ้ค้าง ไอ้มีค้างว่ะ ต่อย อุกกาบาต เอาหน้าจอขาวเลย เอา เอา เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ย อุกกาบาตสีม่วงอะไรวะเนี่ย เอา เอามาอันตัวเดียว โอเค เป็น สปริงมัตแต่ เกลือ โอเคฮะ ขอเวลาไปทำให้เวลสี่สิบนะ แล้วก็จะไปฟาร์มของม่วง แล้วเจอกันตอนฟาร์มเสร็จเลย โอเคฮะ ตอนนี้ก็ฟาร์มของม่วงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ซึ่งเรามาดูผลผลิตที่เราได้มากัน ซึ่งก็ได้เท่าไหร่ สี่ สี่ สามสิบสอง สิบสาม สิบสามชิ้น เอ้า เจ็ดร้อยกระป๋อง สิบสามชิ้น โคตรน้อยอ่ะ เราฟาร์มโคตรนานนะครับผม อ่ะ ผมขอใส่อุปกรณ์แป๊บนึง ซึ่ง โอเค ตอนนี้พลังหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะ ซึ่งเหลือตรงฝึกฝนนี้นะครับ โอเค แล้วก็เหลือฟิกเกอร์ด้วยที่ยังไม่ปลด โอเคสำหรับวันนี้พลังเราก็น่าจะดันได้แค่นี้นะครับผม ซึ่งผมว่าน่าจะดันได้อีกอยู่นิดนึงนะ อ่า ตอนนี้อันดับเราอยู่ที่อันดับ สี่สิบ นะ อันดับพลังผ่านด่านอยู่ที่ แปดสิบสอง นะครับผม ส่วนตัวละครสุดแกร่งเป็นกาโร่นะ อันดับ สิบเจ็ด แล้วก็กิลโอเวอร์ลอดนะครับ กิลอันดับที่เก้า
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่วันหน้าครับผม